ลิลลี่เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่มีจุดเด่น มีขนาดใหญ่สะดุดตา มากมายหลายสี ดังนั้นมักมีขายตามร้านดอกไม้ใหญ่ๆ เพราะสามารถใช้เป็นจุดเด่นในการจัดแจกัน และมีราคาแพง เนื่องจากต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ แต่ปัจจุบันนี้ลิลลี่สามารถปลูกได้แล้วในบ้านเรา ส่วนมากจะพบเจอในทางภาคเหนือของประเทศไทย และครั้งนี้ทางแอดมินได้รับข้อเสนอแนะจากสมาชิก ขอให้นำลิลลี่มานำเสนออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเพิ่มเติมจากที่ได้เคยนำเสนอไปแล้ว วันนี้จึงได้นำสายพันธุ์ลิลลี่บางสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับอากาศร้อนชื้นและฝนในบ้านเรา มานำเสนอให้ทราบ หัวพันธุ์ลิลลี่มีกลีบคล้ายดอกบัว สังเกตได้ง่าย แตกต่างจากหัวพันธุ์ไม้ชนิดอื่นๆ ดอกลิลลี่ ถือว่าเป็นดอกไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ ถือเป็นดอกไม้แห่งเทพเจ้า ตามคติของกรีกโบราณ เป็นดอกไม้ประจำตัวของเทพเฮรา เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ ลิลลี่ พืชสกุลนี้มีประมาณ หนึ่งร้อย ชนิด เป็นไม้ดอกประเภทหัว มีถิ่นกำเนิดในยุโรปเอเชีย และอเมริกา ในเมืองไทย พบลิลลี่ขึ้นตามธรรมชาติ บนดอยสูงแถบจังหวัดเชียงใหม่ มีชื่อพื้นเมืองว่าดอกแตรวง บางท่านก็เรียกลิลลี่ดอย ลิลลี่แบ่งเป็นประเภทต่างๆ ได้เก้าประเภทดังนี้ หนึ่ง Asiatic Hybrids ลูกผสมเอเชีย สอง Matagon Hybrids ลูกผสมมาทากอน สาม Candidum Hybrids ลูกผสมแคนดิดัม สี่ American Hybrids ลูกผสมอเมริกัน ห้า Aurelian Hybrids ลูกผสมออริเลียน หก Longiflolum Hybrids ลูกผสมทรงปากแตร เจ็ด Oriental Hybrid ลูกผสมตะวันออก แปด Species Lily ลิลลี่สายพันธุ์แท้ เก้า Unclassified Hybrid ลูกผสมที่ยังไม่ได้กำหนด สำหรับลิลลี่ที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันจะเป็น Asiatic Hybrid ซึ่งเป็นลิลลี่ขนาดต้นเล็กนิยมปลูกเป็นไม้กระถาง สูงประมาณ หนึ่ง ฟุต มีดอกที่ยอดเป็นพุ่มไม่มีกลิ่นครับ ชนิดต่อไปคือ Longiflorum Hybrid ได้แก่ลิลลี่ทรงปากแตร ที่มีดอกสีขาวทรงปากแตร จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ มีกลิ่นหอมมากน้อย ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั้นต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ชนิดต่อไปคือ Oriental Hybrid กลุ่มลิลลี่ดอกขนาดใหญ่ต้นสูง หนึ่งถึงหนึ่งเมตรสามสิบเซน ช่อดอกจะมีดอกย่อย ลดหลั่นกันหลายดอก มีกลิ่นหอม มีทั้งดอกชั้นเดียว แล้วก็ดอกซ้อนนะครับ สวยงามสะดุดตา มักจะเป็นปลูกเป็นไม้ตัดดอกเพื่อจำหน่ายเป็นการค้า ชนิดนี้เป็นลิลลี่ที่เป็นดอกซ้อนหรือปัจจุบันมักจะนิยมเรียกว่าโรสลิลลี่นะครับ อาจจะให้กลีบดอกที่เป็นดอกซ้อนสีสันสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ มีกลิ่นหอมน่าปลูกมาก มีหลายสีนะครับ ขอขอขอเชิญชมในคลิปได้เลยครับตามที่เรียนให้ทราบนะครับว่าจะมาเรียนให้ทราบว่าลิลลี่อะไรที่เหมาะสมที่จะปลูกบ้างนะครับสำหรับชนิดนี้จะมีชื่อว่าลิลลี่คาเฟ่ลาเต้สีสันสดใสสวยงามด้วยกลีบดอก เหลือง แล้วก็มีไส้ สีน้ำตาล ตัดกันดูเหมือนกาแฟลาเต้เลยครับ เห็นแล้ว รักเลยครับเนี่ย ต้นเนี้ยนะครับ ถูกใจมาก อันนี้ผมปลูกมา ก็รู้สึกชอบใจ แต่ว่า เขาไม่มีกลิ่นหอมนะครับ จะเป็นพวก Asiatic Hybrid ครับ ลิลลี่ชนิดต่อไปที่จะแนะนำคือ ลิลลี่ Triumphator ลิลลี่ชนิดนี้ เป็น Longiflorum ลิลลี่ทรงปากแตร สีขาว ไส้สีชมพู สีชมพูจะเข้ม หรือจะอ่อนขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่ปลูกนะครับ ถ้าสภาพอากาศที่ปลูกค่อนข้างร้อน สีก็จะอ่อน แต่ถ้าอากาศเย็นสีจะเข้ม ลิลลี่ชนิดนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่ฉุนมากครับ ต้นนี้ชื่อ ลิลลี่ Sunny Robyn ครับ ลิลลี่ต้นนี้มีชื่อ อันไพเราะว่า ลิลลี่ Love Story ชื่อโรแมนติกมากเลยครับ หัวพันธุ์ Rose Lily เมื่อเริ่มงอกครับ Rose Lily ที่งอกแล้วก็เจริญเติบโตจนออกดอกครับ สวยงามไหมครับ ลิลลี่ After Eight ครับ ชนิดนี้เป็นลิลลี่ทรงปากแตรที่มีชื่อว่า ลิลลี่ White Heaven ครับ เป็นลิลลี่ ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอมพอสมควร อาจจะไม่รุนแรงเท่ากับอีสเตอร์ลิลลี่ อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ชนิดนี้คือลิลลี่โครงการหลวงครับ อันนี้ผมไม่ได้ปลูกนะครับ แต่ซื้อมาเป็นลิลลี่อีกชนิดหนึ่งที่ทรงปากแตร จะมีกลิ่นหอมแรง แล้วก็ต้นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร หรืออีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่าอีสเตอร์ลิลลี่ครับ ลิลลี่ชนิดสุดท้ายที่จะนำเสนอได้แก่ลิลลี่เฟลิโน ที่เป็น Oriental Hybrid สายพันธุ์นี้จะให้ลิลลี่ที่มีลำต้นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรเศษ ลิลลี่เฟลิโนใช้เวลาปลูก ห้าสิบ วัน นับตั้งแต่เพาะหัวพันธุ์จนกระทั่งออกดอก ช่อดอกมีหลายดอก มีสีเหลือง มีกลิ่นหอม สามารถทนร้อนได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้นในบ้านเรา ตามภาพ แอดมินได้ปลูกในกรุงเทพนี้เองครับดังนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วว่าปลูกลิลลี่แล้วจะไม่ได้ดูดอกนะครับ แต่ก็อาจจะมีเทคนิคบ้างบางประการ ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้ครับ สำหรับผู้ที่อยากปลูกลิลลี่ลอง search หาตามร้านค้าหรือตลาดไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งช่วงปลายปีคงมีผู้นำเข้ามาจำหน่ายให้ผู้ซื้อไปลองฝึกฝีมือปลูกกันดูนะครับ หากมีคำแนะนำอะไร ทางช่องยินดีน้อมรับ ทุกประการ ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe และติดตามให้กับทางช่องด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง สวัสดีครับ